กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนัทเอ็กนะครับ วันนี้เราก็ มาอยู่กันในเกม Inazuma Eleven GO Striker สองพันสิบสาม เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมา ลุยกันต่อเลยนะครับ ยาวๆไป ไม่ไม่เชิงยาวครับวันนี้ ก็เหมือนที่เคยผ่านๆมาทุกวันทุกวัน มาต่อกันเลย มา เจอกับทีมที่ แข็งแกร่งที่สุดในซีซั่นนี้ใช่ไหม
これは戦闘だ。
พวกเรามาจากอนาคตนะแกไม่รู้แกไม่เชื่อหรอก <laughs> ใครจะไปเชื่ออะไรหรอก ก็บางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อเนาะ แล้วนี่ก็คือ
さあ、試合前の準備だ。
ชม ชมแน่ผู้ที่แบบจะมาโค่นเจ้าพวกวอลเกอร์นะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนใหม่เอา เอาหลายๆคนออกนะครับ เอาอันนี้เข้ามา เข้ามาแทน เดี๋ยวผมเซตท่าแป๊บหนึ่งครับ อ่าอันนี้ติดอาวุธเลยเราต้องแบบเล่นเอาจริงนิดหน่อยครับ เพราะว่ามัน มันก็โหดเนาะ มา อ่าแนะนำดีกว่าแนะนำมา ผู้รักษาประตูครับเนโรอ่ากองหลังคนนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะอ่า อามางิอ่าอันนี้คิริโนะ กองหลังนะอันนี้กองกลาง ดี เอ็ม อันนี้เลซี่ อ่า กาเซลเบิร์นอ่าเบิร์นเบิร์นกับกาเซลจริงๆมันได้เล่นกองหน้านะ แต่จับมาอยู่กองกลางนะ ส่วนนี้ก็ฮิโรโตะเนาะอันนี้อัน อ่าสลุงิโกเอนจิแอฟเฟอร์ทีป่ะลุยกันเลย ชมหน้าผู้ดีจะมาโค่นทีมที่แบบโอ้โหตึงไปตึงตึงใบตึงบอดนะครับ ตึงเตะเตะ
試合
มา
開始だ。
ใช้สำเนียงหน่อยใช้สำเนียงบ้านเกิด ก็มาดีครับ
さあ、緊張のキックオフです。
กลับมาเริ่มกันแล้วนะครับ
今日はどんな試合を見せてくれるのでしょうか。
ที่ อะไรอะศึกชิงอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นกับอ่า
実況は悪魔啓太でお送りします。
มันในอนิเมะ แต่ปกติมันชิงกับ ทีมเซลสื่อนี่ <laughs> อันนี้แบบอ่า อะไร
己の無力を知るがいい。
The Movie ผมก็ลืมเซตเอาไอ้นี้มา อ่า ที่ที่ว่ามัน คือให้มันฟิตอะทำให้นักเตะมันฟิต
両者とも一歩も譲らない。おっと、
เราเปิดไปกันเลย
任せろ。
เอ้ย
ナイスセーブだ。
เฮ้ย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 เสียบไม่โดนนะครับ เสียบไม่โดน อ้าววิโล่งๆเลย เอ้ยสวย ไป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 ด้านหน้าเพื่อน ไปด้านหน้าดีเอ็มมา
両者とも一歩も
มันต้องเจอท่านี้เลย
面白いじゃない。
ไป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  ไปเลย มาแล้ว ขอเปิดด้วยท่านี้เลย มา
両者とも一
เออ ตรงนี้แหละ มันชื่ออะไรไม่รู้นะครับท่าน อืม ท่าประสาน เลเซอร์กับดีเอ็ม อืมผู้รักษาประตูไว้แล้วนะมันใกล้เสร็จแล้ว จึ๊บจึ๊บ อืมมันรับได้นะครับ มันประสานสามคนนะประตูให้คนดู ถ้าเสียบไม่โดนคือเราโดนยิงแน่นอน อืม สุรุงี้ เดินขึ้นไปสุรุงี้อย่าเพิ่งอึ้งเฮ้ย เร็ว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 ชาร์จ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  ชาร์จเร็วชาร์จเร็ว
両者とも一歩も譲らない。
เออสวยมา มันต้องเข้าแล้วแหละลูกนี้ เทดับแลนสล็อตติดอาวุธ โอ้ยอ่ะ ดิง มรณะ มันต้องเข้าขอให้เข้าเถอะ ขอให้ถ้าขอให้เข้าเถอะจริงๆมันเพราะมันยากที่จะทำลาย อืมโอ้โหไม่เข้าซะด้วย เอช เค นะครับ อือหือแล้วมาส่งให้อย่างนี้ อืมเฮ้ย เสียบไม่โดนด้วย ผมก็กังวลเฮ้ยมันหายนะ เฮ้ยถ้าประสานสามคนแบบนี้ ที่มันยิงเอนโดที่มันยิงใช้ใช้สู้กับเอนโด ชิบหายแล้ว เฮ้ยสวย กาเฟล เฮ้ยส่งให้เบิร์นกันดีกว่าเออเฮ้ย โคตรโลก <laughs> เพราะว่ามันยากจริงถ้าถ้าสู้พวกนี้ ยากจริง วิ่ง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  เล่นมัน ไม่เข้าใช่ไหมหือ เอาจอโจไง อะตอมิกแฟร์ เอาแล้วครับจะเข้าไหม ลูกนี้ อือหือ ส่งไป เฮ้ยสวย ต่อเนื่องต่อเนื่อง เอาใกล้ๆเออตรงเนี้ยแหม เดี๋ยว แม็กซิมัมไฟเออร์ เห็นแล้วท้อเลย อือหือ ทะลวงได้ยากมาก
止めた。
行くぞ行くぞ。
ไม่ เออสวย
試合勝ちに行く。
โอ้ยแล้วตบโดนประกบเยอะ
行くぞ。
โอ้โห วิ่ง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  เสียบ
両者とも一歩も譲らない。
เสียบไป เลเซ่เลเซ่ต้องยิงให้เข้านะ อุ้ยต้องยิงแล้ว ไม่ยิงคือไม่ไม่ได้ เออ อาร์โทเบส ใครอยู่ด้านหน้าวะ สามด้านหน้า ชิวชิวลูกนี้อ่ะฮะ
エレキトラップ
เท่เลย
キーパーナイスセーブだ。
行くぞ。
โอ้โหเราแย่งได้ปุ๊บมันเอาท่ามารับปั๊บเลย
グランドクエイク。
อิชิบุรุกิ อาบุกุ เบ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  ชิปหาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ใกล้เกินไปเปล่าใกล้เกินไปกัน ใกล้เกินไปเปล่า ไม่ให้ได้เล่นตามใจชอบหรอกโว้ย เฮ้ย เฮ้ยอ้าวไปพุ่งใส่มัน เออสวย
両者とも一歩も譲らない。
ไม่เข้างั้นเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก มันจะต้องมีคนพวกนั้นจริงๆถึงจะสู้ได้
面白いじゃないか。
ตายซะ โอ้ เทพดาบแลนสล็อต
先生、ランスロット
ติดอาวุธ
アームト
ยิงมรณะ
ドロップ。
เฮ้ยเข้า เข้าแล้ว เยส เข้าแล้ววุ้ย เข้าแล้ววุ้ย
先制点が決まった。
เราต้องรีบยิงเลยตอนเนี้ยเราต้องรีบยิง
桜花学園のキックオフで試合再開です。
อย่าให้มันได้พักอ่ะ ถ้ามันได้พักคือชิบหายเลย ความเชียบหายมันจะมาเยือนนะครับกวนจิกวนจิกวนจิเออสวย ไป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  เอ้ยเอาชิบหายแล้ว เอ้ย เอา ไปไหนทำไมมันได้พักแล้วมันได้พักเยอะแล้ว
両者とも調子が良さそうです。
ไป เออสวย
さあ前半終了の
ไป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  อุ้ยอุ้ยเกือบไปโคตร เดี๋ยว maximum fire ไปแล้วนะครับ เฮ้ยเข้ามันต้องเข้าลูกนี้มันต้องเข้าโคตรลุ้น
エレキトラップ。
อะไรแฟวเฮ้ยมันรับได้ว่ะ มันรับได้ เอาไงดีเนี่ย เสียบ รับได้เหรอรับได้ใช่ไหม เอาต่อเลยเล่นกันนำ ไม่ให้มันพัก โอ้โห มันปกป้องเพื่อนนะครับ
グラビテーション。
โดนท่าเย่งบอลมาละ รถตกจากพื้น อือหือ อัตราเสียบเอาบอลมันมา เอาบอลมันเอาชิบหายแล้วมันจะได้ยิงแทน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยเอ้ย
行くぞ。
เอ้ยสวยอุ้ยเก่งมาก
よし、いけるぞ。
มา ไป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 ใครอยู่ข้างหน้าเลเซ่เหรอโอเคเลเซ่อยู่ตรงนี้ มาเพื่อนยากมาเลย เออตรงเนี้ยแหละไม่ต้องให้มันพัก อยู่ ชุบชุบชุบ เป็นดวงดาวเลย ดวงดาวประสาทใจไปแล้วเออ รับมือเปล่างี้ก็หวานเจี๊ยบเลย เรียบร้อย เย็บ
くだらんな。
<coughs>
桜花学園のキックオフで試合再開です。
เอาเอาเอามันจะยิงมันจะยิง มันจะยิงเอาแล้ว เออนั่นไงมาดิ ถ้ายิงก็พร้อมรับ อืม ตุ้ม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  เอ้ย เฮ้ยกดไม่ทัน มาดิ
見せ
ฉันจะรับไว้ให้ได้
時空の
กำแพงห้วงเวลา ยุด นี่ไงปัดออกเลยสวย
ナイスセーブだ。
เราต้องยิงอีก ยิง ยิงเข้าไป โอ้โห มันไส้ อือถึงถึง โดนกดกับพื้นเลยนะครับ โดนกดกับพื้น
行くぞ。
เฮ้ยสวย
楽しませてくれるね。
เอ้าหมดเวลาซะก่อน โอเคหมดครึ่งแรก <coughs> มาเจอกันครึ่งหลังครับ ก็มาอยู่กับครึ่งหลังแล้วนะดูว่าโอ๊กเกอร์มันจะสามารถยิงเราได้หรือเปล่าแต่ไม่ให้ยิงแน่นอนครับ ไม่ให้มันได้ยิง เราจะไม่ให้มันได้ยิงเลยสักลูก เฮ้ยสวยเราตัดบอลมาได้แล้วเราก็ยิงมันก่อนเลย ไปเลยรีบร้อน เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆวางผลให้ดีแล้วก็ซัดให้กระจาย โย่ maximum fire พุ่งไปแล้วโอ้โหมันเอาทหารมารับ ไม่ให้ทำประตูได้แล้วโอ้ย เช็ดเค มันยากตรงนี้แหละโอ้เกินจีหมดแล้วอ่ะพลังหมดแล้วอ่ะ เอ้ยไม่ให้ผ่านเอาใช่ไหมนะ ใครมันจะยิงอ้าวมาดิ ใครมันจะยิงโอ้โห มาดิ เฮ้ยสวยเราแท็กเคิลได้ เตะขึ้นไปข้างหน้าเลย ไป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 กาเซล อยากให้กาเซลจังเลย แต่เราต้องเปิดละห้า ไปเลยยอ เอ้ย
止められる
ปล่อยมัน สวยสวย
ゴッドノーズ。
บัญญัติเทวะ ยอ เฮ้ยสวยเข้าแล้วลูกนี้แน่นอนรับรับอย่างนี้ก็เข้าไปดีครับเออ
決まったー。
สามศูนย์เหรอต้องทิ้งห่าง
決まったね。
桜花学園のキックオフで試合再開です。
ตึงตึงตึง ตึง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
行くぞ。
โอ้
行くぞ。
เอาเลยยิงไหมสวย
キーパーナイスセーブだ。
行くぞ。
でキーパー止めた。
เฮ้ยเตะขึ้นไปด้านหน้าเลย เปิ้ล อ่าเบิร์นเอาไปเลยสวย กับใจกาเซล ไม่ใช่กาเซลเดี๋ยวครับใจพอได้ที่เออ มั่วไปหมดแล้ว เอ้ยเอามัน ยื อัตอมิกไฟ เอาดิ มันจะรับได้ไหม
エレキトラップ。
เข้าไป เฮ้ยสวย ดีมากครับสี่ศูนย์
はは、ざまあねえな。
ได้แค่นี้เราอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันเอาจริง
桜花学園のキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
เอ้ยสวย
僕の力を見せてあげよう。
โอ้ยเอา
行くぞ。
เอ้ามันโดดหลบได้หมดเลย
になってきました。
มาดิ ย่อ พวงสวัสดมรณะ
凄まじい威力だ。
หื มมาดิ
見せてやる。
จะรับไว้ให้ได้
時空の
กำแพง ห่วงเวลา ปัด อือสวยดีมากเมโล
止めた。
อืมสวย
負けるはずもない。
อิชิกิ เทนมะ อู้สวย เอ้ยสวยสวย เราผ่านมาได้แล้ว เฮ้ยเขียว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ช้าช้ามาก เอ้า อ้าว ช้าช้ามากเลย งั้นไม่ให้เก็บผ่านผ่านไปได้ เออ โอ้ยมันพร้อมยิงทุกคนเลย เอ้ยเสียบไง
やるな。いきますよ。
โอ้ยมันไม่เอาอ่ะเฮ้ยก็ว่ามันจะเอาแน่ๆเนี่ย
キーパーナイスセーブだ。
มันไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรอ่ะ
行くぞ。で行くぞ。
เฮ้ยเอาบอลมา
行かせない。戦騎士
ผู้ปกครองศึกชุนยูติดอาวุธ
ブリューヒルデアームド
เดอมิส
ディープミスト。
เอ๊ะอืมบอลหาย
ここは止めた。
ไปเลย มา เพื่อนเพื่อนยาก เอ้ยไปเลย
見せてあげよう。
เฮีย เอาทีพายุน้ำแข็ง อื้อหือมันได้พักอะมันได้พักเป็นทิศเลยอะ อืม อ่า
キーパー止めた。
เหนื่อยใจอ่ะโอ้โหยากลำบากอยู่นะ
行くぞ。
มาดีครับ อู้ โอ้โห โอ้โห อะไรอ่ะ ท่าอะไรอ่ะมันมีท่าด้วยเหรอ อะไรอ่ะอือหือ ท่าระดับโลก
これは止められない。
行くぞ。
เสียบไงเออสวยดีมากคิริโนะ อืม ส่งให้ใครส่งให้โกนจิอ่ะ โกนจิต้องส่งให้คนอื่น ให้มันได้บอลกัน
自分の力を信じろ。
อุ้ย
行くぞ。行くぜよ。行くぞ。
โค้ชเดนโดบอกว่าอุ้ยทำไมมันยากจังเลยคราวนี้ ยากมากๆเลยอะ อืม เออสวย แต่ให้มันกระเด็นไงอืม ว้ายชนะหลบไป สวย เฮ้อมันติดบัฟ มาดีครับ เอาให้เละ ซามูไรศึกมูซาชิติดอาวุธ ดาบบรรพบุรุษ ไปแล้วโคตรแรง ลูกนี้ดูได้เลยว่าโคตรแรง โอ้โหมันยังรับได้ น่าเอามาเป็นทีมเรานะ เนาะ ว่าไหม แต่ว่า ไอ้ท่าสามที่มันใช้อ่ะมัน มันยาก มันยากตรงที่ว่าเราต้อง ทำมาค่าความสัมพันธ์ ให้ผู้รักษาประตูแล้วก็ไอ้สอง ไอ้ตัวน้อยสองตัวที่มันมี ขั้วบวกขั้วลบอ่ะ แต่มันต้องทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าจะไม่ผิดนะ ยากมากๆ มันก็ไม่แปลกอะว่าทำไมมันถึงอึดได้ขนาดนั้น ก็มันเหมือนกับแทงนะกับเกียร์
まさに鉄壁のディフェンス。
ไม่เอาแล้วกัน
行くぞ。
เนาะ เอานี่อ่ะเนี่ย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 ไอคนที่โดนสไลด์เนี่ยผมจะซื้อมัน ชินโดไหม สลูงิปะมา อันนี้ไงมันชอบเรียกบอลไง มันต้องเข้ามา มาทายกันดีกว่าว่าจะเข้าไหม คนดูหยุดคลิปก่อนนะแล้วก็ทายว่ามันจะเข้าหรือเปล่าผมทายว่าเข้า เออ จริงมอแล้วนะ นะมันจะเข้าหรือเปล่า มาดิผมทายว่าเข้าอ่ะ อืมลาทายผิดไง สวย ผมทายผิด ทำไมถึงคิดว่าเข้า ถ้าถามผมอ่า คือมันเป็นไปได้ครับเพราะว่ามันติดอาวุธอ่ะมันติดอาวุธแล้วมัน ใช้ skill อะไรพวกเนี้ย คือปกติมันต้องเข้าแต่เราไม่ได้อัพมันไม่ได้อัพเลย มันก็เลยไม่เข้า อืมมา เฮ้ยน่าจะเข้าแหละครับ เมื่อกี้มันรับได้คราวนี้มันน่าจะต้องเข้าแบบ
トラップ。
ตืดตืดเจ้าสวยเข้า
決まった
ห้าศูนย์
これは圧倒的だ。
ห้าศูนย์ครับ เย่
大賀学園のキックオフで試合再開です。さあ追いつけるか。
เย่ เสียบไม่ให้มันได้เล่นเลย
この勝負、
ここで
私たちが勝つ。
試合終了のホイッスル。見事な勝利です。
เย่ ชนะ ไลมงอีเลฟเว่นก็เอาชนะไลเอ้ไม่ใช่
素晴らしい熱戦でした。
เอาชนะโอเกอร์ไปได้โอเกอร์ที่แข็งเก่ง
実況は
แข็งเก่งมากๆไอ้ที่เรายิงเข้าเนี่ยเพราะว่าเรา
角間啓太でお送りしました。
ยิงตอนที่พลังมันไม่มีเออ ไม่ใช่ว่าเจาะท่าสามมันได้นะ ไม่ยาก ถ้าจะเจาะ มันต้องใช้สามคนนู่น เอาเงินมีเก้าพันกว่า เผื่อใครสงสัยนะว่าทำไมผมมีเงินได้เยอะขนาดนี้อ่ะผมไปเล่นไอ้ตรง มันเป็นโหมดฝึกซ้อมแล้วมันมีอะไรอ่ะมันจะมีรูปสนามเราให้เรากดไปเล่นแล้วเราเลือกทีมไลไลมงรุ่นใหม่ ใช่แล้วเราก็เล่นไปเลยมันเวลาจบมันได้เงินสามพัน ได้เงินสามพันบาท แล้วมันได้ค่าความสัมพันธ์ด้วย ใช่มันคุ้ม ให้ ถ้าใครมีเกมเนี่ยให้ทุกคนลองไปเล่นโอ้ เผื่ออันนี้เผื่อใครไม่รู้นะแต่ถ้าเผื่อใครรู้ก็ <laughs> ไม่รู้สิ เราได้โลโก้กับ ยูนิฟอร์มมันมาใส่แต่ไม่ใส่ครับ เรียบร้อยชนะหมดแล้ว มาเดี๋ยวผมพาไปดู อีกอันหนึ่ง พาไปดูอันที่เราจะได้ไปเจอ จบแล้วนะครับซีซั่นแรกเราจะได้ไปสู่ระดับโลก อะไรเนี่ย มาเราไปดูกันเลย อันนี้สิ มาแล้วนะครับระดับโลก โอ้เกาะไลโอคอน ไอ้ยาโคตรเท่ คุณเรมัตสึยืนอยู่ตรงนั้น อุ้ยเราได้เจอเลยเหรอ โอเค ไม่เอา โอเคโอเคโอเค งั้นเอาไว้พัดพาร์ทหน้าแล้วกันเนาะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมขอพอแค่นี้ก่อนเนาะใครถ้า ใครชอบตรงไหน หรือว่าชอบผมอะไรยังไงหรือเกี่ยวกับคลิปเนี่ยให้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนัดเอกด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบอะไรตรงไหนฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไข ผมจะไล่อ่านทั้งหมดทุกอันเลยครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับผมครับสวัสดีครับ